ไม่โดนไม่โดน เอาเฮ้ย
ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมพบกับผมโปรคุณปฏิการในเกม Minecraft นะครับผมวันนี้เรามาเล่น UHC ซีซั่นสิบเนาะ อี พี ที่ห้า
ที่ห้าเจอคน
โอเคเจอคนครั้งที่แล้ว
เฮ้ยตรงนั้นคือมันเป็น border เว้ย
ไอ้
เหมือนกับว่าตอนนี้เรายังได้เปรียบอยู่ไง ใช่ปะ
ติดบอร์ดหรือเปล่า
เออฝั่งนู้นเขาติด
เขาน่าจะหนีแล้วมั้งจากการเดา
มันหนีฝั่งนู้นไม่ได้ไง
ไม่ก็หนีเลี้ยวไปทางนู้นนะพี่ แต่ตรงนี้คือถ้าฆ่าลุงเบสได้คือรีบฆ่าก่อนเลยแก enchant แรงมาก
คือเหมือนเขาไม่กลัวด้วยนะเมื่อกี้
ใช่เขาก็เหมือนมองหน้าเราแล้วเขาก็ไป
เออถึงเราจะเลือดเยอะเท่าไหร่ เฮ้ย ปลดเอาจริงเหรอ
ไป
ไปดิ เฮ้ยเห็นแล้ว
ไป ไปได้กันเลยไปเลยเลยแล้วใครวะพี่จีพี่บอลพี่บอล
เอาเอาเอาเลย
ดิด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 
ไม่โดนไม่โดน
ดิดดิดเฮ้ยโดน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 
แตกแตก
เย้ เฮ้ยดาบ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 
เอาเอารีบรีบโดนเร็วรีบโดนมีเพื่อนมา
ดาบดาบ ดาบเอ้ยกางเกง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 พี่เอาพี่เอาเสื้อไหม
เฮ้ยมีคนมามีคนมาเฮ้ยเฮ้ย
รู้รู้ได้ดาบแล้วได้ดาบแล้วได้ดาบนี้แล้ว
เฮ้ยโปรดดูไว้หน่อยดูไว้หน่อยตรงนู้นมีคนมาดูไว้ก่อนนะ ไปดูของกัน
ดูอุ้ยมีมีตัวช้างมีตัวช้าง เอาตัวช้างก่อน เฮ้ยกางเกงอะไรวะ
โอเค
กางเกงแรงกางเกงแรงเฮ้ยดีเลยเฮ้ยพี่เฮ้ย
เฮ้ย ไปเร็วไปเร็ว
นี่รถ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 
เราบวกเราบวก
อุ้ยมันยิงผมเขายิงผมเขายิงผม แรงมาก
เอาปะเอาปะมีหมาด้วยมีหมาด้วย
มาด้วยอุ้ยพี่หนีก่อนเถอะ แรงมาก
เฮ้ยไม่เอาเหรอ
เอาก็ได้
ไหวปะ
อุ้ยไม่โดนโอ้โหเฉียวเฉียวเอ้ยพี่
โดน โดนโดนโดน
ลุงเนี่ย ฆ่าลุงได้เลยไหมได้เลย
เอ้ย
เล็งลุงก่อนเลยพี่
โดน
ตอนนี้เล็งลุงได้เลย
ลุงเลือดเท่าไหร่
ลุงน้อยเอ้ยตอนนี้พี่บอลพี่พี่บอล
เฮ้ยไปปะ เราชาร์จปะ
บอลก่อน
เราชาร์จพี่ มีหมาเนี่ยเขามีหมา
เฮ้ย เกือบโดน
คือเขามีหมาเว้ย
ยิง จริงๆอะยิงบอลเหลือยิงพี่ลุงลุงเลยอะสองคนนี้ยิงได้หมดเลยอะ
คือเองเองมีลูกธนูปะ
มีพี่
มีปะไม่มีเหรอ
โอ้ยไม่โดนพี่เอาไหมเหลือโอ้โหเยอะเลยพี่อะ พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเขาไปไหนแล้วเขาไปนู่นแล้ว
เขาเขาสร้างฐานพี่เขาสร้างฐาน
เฮ้ยเราบวกได้เนี่ยเอาตรงนะเว้ยคือเลือดเราก็เหลือน้อยมากอะ
ใช่คือเขาเลือดเหลือน้อยมากแต่เขามีธนูเขาวิ่งมาเขาเด็น
เฮ้ยเขาอยู่ไหนเนี่ย
เขาอยู่ในนั้นอ่ะเขาอยู่ในหินนั้นอ่ะพี่
เฮ้ยเขาไปแล้วเปล่าเขาหมาไม่อยู่แล้วนุ้ย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยหายไปแล้ว
หายไปแล้วเฮ้ยลุงเฮ้ยลุงเก็บหวาดได้ว่ะเฮ้ยลุง
อยู่ไหนอยู่นู่น
เป็นไงไงไง เลือดเออเลือดน้อยอยู่เลือดน้อยอยู่ โอ้ยโอ้ยยิงโดนยิงโดน
ไม่โดนได้ยังไงวะ
จริงๆผมตีบอลได้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันแหลกอะไม่แหลกด้วยมาลุง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยเอาบอลก่อนเอาบอลก่อน
เออพี่พี่ยิงเลยเดี๋ยวผมลงเพชรเอง พี่ตีได้
ไม่ได้ไม่ได้
Narrator, narrates all.
อุ้ย เฉียดพี่
ลุงเบรเข้า
ลุงเบส
โดน
Prod Kung was shot by Steve Kung.
พี่ เจอกันนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้จบแค่นี้เราเจอกันใหม่ซีซั่น หน้าไม่ใช่
two go D Z underscore.
สำหรับวันนี้จบแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปกับพี่บอลแล้วนะบ๊ายบาย
เฮ้ย
Ploy I N G Z. Steve Kung was slain by PAZPAT. PAZPAT was slain by Ball P G C T.
เฮ้ย โถ่เอ้ย
two go D Z underscore. P O N pun G P H. P O N pun. Underscore Kataru underscore endgame.